สบายดีพี่น้องยำศร้าวนั่งมันซา้าวมันอากาศดีมันนี่ม,มาเกือมูกับนี่แหละเอฟซี FC ตัวน้อยพี่น้อง, <c ười> องลำก,กลองเล้มมเวชนแอวนังมันนี้เนาะก็ปกติแหละพี่น้องเลยยำมศร้าก็สิประมาณนี่แหละเวียก คือมาเกือรม,มูนะไปส้มกันเนาะเสียงรถเล่นน้องเลยอบรรยากาศด,ดีพี่น้องลมมอันนี้ลมพัดขึ้นพ้นอากาศสิเป็้นลายต่างาี่น้องมันนี้เนาะพาวาพายุสิเข,ข่าเด้อม,มันนี้แรกก็เลยมาเกือรมูแต่เศร้ามันเาานาะ ออหมดแล้วนี่ิเแี้วเรบอกเทียงห้องเอื้อยะไรทใสเฟิน์ซหีวแลม้ว,ว,งงล,ว,ล,วลงมานำเขาลงมาฮลงเป็นยังบ่ <c oughs> ลงมาแล้ว กะสิเกือหมูเนาะแหนแหนเนาะ มักวมัมวอนมัมวก่อนแกงเตง เดี๋ยวนัวกผึ่งอีทีหนึ่ง่อนก็กินกันยังไงเลยสวบห้ามดังดตุบๆเลย Cây này thức cho, cho này. Phần. Năm nên khó nó xe cà vậy nâng chân cây cho bố sạc có sạc cần cần bao vậy ไปนอกไปเบิงกันว่าพุดกินกันจังได๋หมูดำเด้อนี่ธรรมชาติหมูบ้านเฮานี่แหละเพิ่นบ้านของเฮานี่ีประจําควเนาะตัวนี้สิเป็นหมูค่าแอวนบ้านเฮาเขาเอิ้นหมูที่ว่าเฮาเอาไปเซิงแล้วเอาคาเซิงเนาะพอักเตัวใหญ่ นี่น้องงามเลือกขา,าเจาให้ตัวง,งามตัวแม่ยอันนี้เป็นมูในเกาะอันนึงชนิดเกนี้มีตัวเดียวตอนปืนออกไปตัวนี้ดื้อแห้งเอยมูน้องกินแค่ในี่ตัวแดงๆนี่เนาะตุ้ยตัวหมกผักแบบนี้เดี๋ยน้ำมันอิสื้อเดี๋ย เป็ดไก่กับเบอร์เกอร์เรามันกลัดกินน้ำมูน้ำยังไปเลยแหละเป็ดไก่เป็นกำไรกำไรชีวิตเนาอันนี้แนวใหญ่แต่อันนี้มันซื้อมากกับที่แรกกับบใหญ่แต่มันเลี้ยงเล็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลื่อนหมูเหรอซื้อมาพร้อมกันไหมกับบัวหูพร้อกันว่ามันคือใหญ่หลุกใหญ่เลื่อนหมูลายสิาพาไปบงังเกือป่าเนาะน เปนินก่อนส่วนปนินเฮาก็สิเอาหำนี่แหละเกือมันเนาะนี่มันสิขึ้นมาอยู่บ่ฝนตกนี่ตกกันฝนกินนี่บ่ล่ะมาอยู วันนี้นีลงทุนเธอเดียวแล้วการบ่ได the ้ซื้อมาเลยเนาะมันมันจะออกแม่แพรลูกของมันเองเนาะเท่ากับมิถิทาเกือกอะไรก็บบำรุงอาหารเพราะว่าลังค้นวันเลี้ยงปันนี้มันบ่ใหญ่กระแม่นเนาะถ้าเข้าบุตรเองเกือบบได้เบิ่งแยงมันก็คือกันกับคนเข้าเนี่ยเราต้องมีการดูแลเนาะเด็กน้อยก็ต้องมีการกินอาหารเพียงพอกระชิ้นใหญ่ซัดคือกันเนาะบุตบุตได้จ้างกันกับคนบุนรได สบายดีพี่น้องหลังจากเกลือมูมาแล้วเนาะก็มาหออเทือนแล้วก็มื่อนี้เป็นวันตลาดเนาะเมื่อกี้นี้ก็คลิปกระตัดลงมาหนึ่งเนาะเพื่อมาติเกลือมูก็มาส้มตลาดน่อยหนึ่งเนาะให้พี่น้องส้มตลาดจากนั้นก็ผักก็ไล่ก็แช่แล้วก็กกกวกเป็นกําลังใจให้กองไลน์ชาแนลเนาที่จะทําคลิปต่อไปเนะาะเอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปฝากติดตามเลยเดอ้อ